ปัจจุบันความเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับกระดูก ไม่ว่าจะเป็นปวดหลัง ปวดเข่า ปวดสะโพก กระดูกพรุน ข้อเสื่อม เป็นโรคที่พบได้บ่อยขึ้น และเป็นปัญหาสำคัญที่ก่อให้เกิดอุปสรรคในการดำเนินชีวิตประจำวันของคนทุกวัย เพราะนอกจากจะก่อให้เกิดความเจ็บปวดแล้ว ยังทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข เราขอแนะนำ SVC ศรีวิชัย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลกระดูกและไขข้อ อุดมด้วยสารสกัดที่สำคัญจากธรรมชาติ สารสกัดที่สำคัญ กระดูกอ่อนปลาฉลาม ช่วยเพิ่มมวลกระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น สารสกัดจากงาดำ ลดการอักเสบและช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ สารสกัดจากไฮโดรไลท์ คอลลาเจน ทีเปปไทด์ คอลลาเจน type 2 ช่วยบำรุง และซ่อมแซมข้อต่อ ข้อเข่าที่เสื่อมได้เป็นอย่างดี สารสกัดจากขมิ้นชัน ช่วยระงับการอักเสบและความเจ็บปวด สารสกัดจากสตรอเบอรี่ช่วยลดกรดยูริกในเส้นเลือด สร้างคอลลาเจน ชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆ อีกทั้งยังอุดมด้วยวิตามินดีที่ช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและฟัน ทั้งหมดนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลกระดูกและไขข้อ SVC ศรีวิชัย ปัญหากระดูก ไขข้อเข่า บอกเรา SVC